นะคะ มาดูภูมิภาคกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
2-3 วันมานี้มีฝนตกมากขึ้น สถานการณ์น้ำก็ค่อนข้างดีขึ้น
อืม
เริ่มต้นไปดูที่ภาคอีสานตอนล่างดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงค่ะ
เกาะติดพื้นที่กับคุณพงศิษฐ์วันวิจิตรค่ะ
ขอบคุณแม่ครับฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างขณะนี้นะครับก็ส่งสัญญาณดีให้กับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับซึ่งจะสังเกตนะครับในพื้นที่แปลงปลูกข้าวบริเวณในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานตอนล่างเกษตรกรก็มีการเตรียมแปลงนะครับไว้สำหรับหว่านข้าวในรอบที่2แล้วครับ เริ่มกันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับหลังจากที่ช่วงระยะนี้มีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอพิมายจักราชห้วยแถลงและอำเภอชุมพวงส่งผลดีต่อนาข้าวของเกษตรกรนะครับที่ก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งมายาวนานกว่า 5 เดือนแล้วซึ่งก็นับได้ว่านะครับเป็นสัญญาณที่ดีที่จะได้มีน้ำไว้ใช้ในการปลูกข้าวตลอดฤดูเก็บเกี่ยวปีนี้ ส่วนที่จังหวัดยโสธรชาวนาที่บ้านโคกนาโกตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วนะครับต่างก็พอใจนะครับภายหลังจากที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ก็ได้เร่งไถปักดำนาถึงแม้ว่าจะเสี่ยงกับปัญหาฝนทิ้งช่วงก็ตามนะครับแต่ก็มั่นใจว่าปริมาณน้ำฝนที่ได้รับเพียงพอในการปลูกข้าวนะครับและไม่อยากจะชะลอการปลูกข้าวออกไปอีกที่จังหวัดชัยภูมิก็เช่นเดียวกันชาวบ้านกระจวนครับตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวได้นำรถไถนามาปรับพื้นที่เพื่อเตรียมปักดำปลูกข้าวนาปีและที่ผ่านมานะครับต้องประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงมายาวนานแล้วแม้ว่าปริมาณน้ำฝนยังไม่มากนักก็ตามที่จังหวัดอุบลราชธานีชาวนาในพื้นที่อำเภอเขมราชกุดข้าวปุ้นพลไทยและอำเภอเขื่องในนะครับได้ลงมือปักดำนาข้าวกันแล้วภายหลังจากที่มีการชะลอการปลูกข้าวออกไปเนื่องจากประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงซึ่งเกษตรกรต่างบอกว่าหลังจากปักดำนาข้าวแล้วครับต้องคอยลุ้นให้ฝนตกต่อเนื่องไม่ทิ้งช่วงจนกว่าต้นข้าวจะตั้งตัวได้และปิดท้ายกันที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ปักดำนาข้าวจะพบว่ามีประชาชนชาวลาวนั่งเรือข้ามโขงมารับจ้างปักดำนาข้าวในฝั่งไทยกันเป็นจำนวนมากที่ตำบลโคกสารอำเภอชานุมานโดยไปเช้าเย็นกลับซึ่งก็ได้ค่าแรงคนละ250 บาทถึง300 บาทต่อวัน ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเครื่องหว่านข้าวของเกษตรกรนะครับที่เตรียมไว้สำหรับหว่านข้าวในแปลงนานะครับภายหลังจากที่มีฝนตกในพื้นที่ก็อยากฝากเตือนเกษตรกรทุกท่านนะครับภายหลังจากที่มีการหว่านข้าวนั้นก็ต้องมีวิธีป้องกันครับโรคฉี่หนูไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ไปติดตามชมข่าวกันต่อทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะ เห็นภาพคุณพงศิษฐ์แล้วเชื่อเลยนะว่าน้ำมาถึงนานแล้วแล้วก็ท่าหวานข้าวเท่มากค่ะเอาละค่ะไปต่อกันที่ภาคเหนือตอนล่างกันบ้าง
ใช่ ค่ะ